ภูลังกาที่เราจะพาทุกท่านขึ้นวันนี้นะครับ สวยเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านบนนะครับ ถึงแล้วครับถ้ำนาคา นำทุกท่านเดินทางสู่เส้นทางแห่งนาคาครับ ครับ ไปกันนะครับวันนี้วันเสาร์คนก็อย่างที่เห็นนะครับ เยอะแยะวันนี้นะครับ
ไหนบอก350คนมันจะมากกว่าไหม
ก็ อย่างที่เราเห็นนะครับ เส้นทางแห่งภูลังกาถ้ำนาคานะครับ วันนี้ก็นำคณะไปพิชิต กับเส้นทางที่เราจะเดิน ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ เส้นทางเป็นไงบ้าง ไปดูกัน
เราขึ้นลงปลอดภัยนะคะเราจะกราบปู่ตรงนี้นะคะให้ขึ้นลงปลอด
ทางขึ้นก็ขอกราบปู่นะครับขออนุญาตในการเดินทางให้ถูก ต้องตามพิธีการนะครับแล้วก็ขอให้เราเดินทางปลอดภัยทุกคนทุกคน ครับเป็น สิริมงคลแก่ตัวเรานะครับ ค่อยเดินนะครับไม่ต้องรีบ
ไม้เชลฟี่มาด้วย
ก็ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับเส้นทางก็สะดวกนะครับในการเดิน นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงๆนะครับช่วงๆ
เราจะถึงจุดสตาร์ทแล้วนะคะ จุดสตาร์ทของเราจะถึง
ก็เป็นป้ายของพี่เอนะครับผม
จุดสตาร์ทพี่เอ
ครับผมของพี่เอ
ถ่ายได้คนเดียวนะ
ครับคนอื่นถ่ายไม่ได้นะครับผม
เดี๋ยวไปมีป้ายตัว
ครับผมอันนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับจุดสตาร์ทจุดที่1นะครับทุกท่าน นะครับเดี๋ยวเราก็พร้อมที่จะเดิน แล้วก็มีแค่ไม่กี่จุดครับโหลหนึ่งโหล
ใครจะได้กล้องนี้มองสิ
12 จุดทั้งหมดแล้ว
จุดพี่เอก่อนค่ะ
จุดพี่เอก่อนครับต่อไปจุด B นะครับ ไปแล้วครับ ก็เป็นทางขึ้นที่ทำมารองรับใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เสร็จหมาดๆ เป็นทางขึ้นใหม่นะครับเอี่ยมเลยนะครับตอนนี้ สะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ เป็นจุด B ครับตอนนี้นะครับจุดที่2เราก็จะเหลืออีกประมาณ10 จุด เดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ถึง นะครับ แต่ละจุดที่เราขึ้นก็มีบันไดอย่างดีนะครับ ทำไว้รองรับการท่องเที่ยวเยี่ยมมาก
หลังท้ายสิหลังท้ายสิเป็นเด็กอ่ะ
ครับไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นเด็กก็ดูป้าดิ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เขาหยิบก่อนเราแตงโมเขาหยิบก่อนเรา
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไหวไหมคะ
ยาดมแล้ว
สู้สู้สู้
อันนี้เราก็
เขาเปลี่ยนไปทำเป็นราว
ปีนเชือกบ้างแล้วนะครับสัมผัสเชือกแล้ว
เพื่อนคะดูประวัติเนี่ยเมื่อก่อนเป็นบันได แล้วก็พลิกกลับมาเป็นรอย ให้เป็นมือจับ
คือพี่ดีรักนี่สุดยอดจริงๆ
ถูกป่ะล่ะ สมองทำงานพี่รัก อ่านมาแล้วนะอ๋อ
ไหวไหม
นู่นเจ๊ดูดิ
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วครับตอนนี้
ขึ้นมาครึ่งทางแล้วค่ะ
ใช่ผม
ไปเลยไปเลยขึ้นไปแล้วโอขึ้นไปถึงแล้ว
ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ ครับผม ไงครับพี่ยู เป็นไงบ้าง
ชิลมาก
ชิลมาก
เปียกหมดแล้ว
เปียกแล้วครับ
ให้มารับคืนอ่ะ
ท่านนี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญเส้นทางของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่มน
ค่ะ
เป็นหินรูปเห็ดนะครับตรงนี้เป็นจุดถ่ายภาพอีกหนึ่งจุดนะครับ สวยงามมาก
ออกไม่ได้ เข้าไปติดคอเลยวุ่นวายเจ้าหน้าที่
อนุโลมให้ครับตอนนี้ ขาลงครับจิบน้ำรอได้เลยครับผม นักท่องเที่ยวขาขึ้นใจเย็นๆนะครับไม่ต้องใจร้อน
<laughs>
ขาลงลงไปโลดขาลงนะไม่ต้องพูดมากขอแค่ขาขึ้นอย่างเดียว ไปสั่งตำส้มตำรอเลย
ใช่
ปูปลาร้าไม่กินนะครับ
ครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับ
ไป ขั้นเตี้ยพอทนไหว ขั้นสูงหน่อยมาก
โอเคครับอีก400 เมตรเท่านั้นถึงถ้ำนาคานะครับ
อยู่มุมนี้ค่ะ
โอเคครับ
ให้พี่เขาถ่าย
เรียบร้อยครับ
อ่า
ท่านต่อไปเชิญเลยครับ
เห็นมาเข้าคิวแล้ว ไปเร็ว
ไม่เอาหรอพี่
ไปเร็วดิ
ไปเลยครับท่านต่อไปครับ
สวยนะคะตรงนี้
ไปเร็ว
ครับ
โอเคค่ะ
ได้นะพี่
ไปเร็วคนสุดท้ายไปเร็วอิม
ใส่เลยก็ได้พี่เพราะว่า จะร้อนแล้ว หมวก
ครับผม
อะไรนะคะ ไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะ
ท่านต่อไปเชิญครับ
พี่หันหน้ามาด้วย โอเคค่ะ
ครับผมงดงามครับ ครับเชิญเลยครับท่านต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ไปถ่ายมันเด้อหนูสิพาคน
ได้ครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ สวยงามได้เลยครับเรียบร้อยครับ
พี่เอชวนค่ะ
อันนี้ก็เตรียมขึ้นสู่ ด้านบนแล้วครับใกล้ถึงแล้วนะครับยอดนี้ก็ถึงแล้วนะครับพี่ ครับก็ เดินทางมาได้ระยะหนึ่งนะครับตอนนี้ คณะเราก็ เหนื่อยบ้างพักบ้างไปตามระยะทาง ก็ร่มรื่นครับบรรยากาศดี ถึงยอดข้างบนแล้วนะครับทุกท่าน ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ เริ่มมีลมลาหาเราแล้วนะครับ ระวังนะครับระวังนะ
กรมป่าไม้ที่
อิมอิมอย่าไปลึกนะ
ขากลับเราค่อยมา
โอ้นี่ คณะเราก็รอกันแถวนี้นะครับบริเวณนี้เวลาถึงคิวเราแล้วนะครับอีกประมาณ10กว่าคิวครับ ตอนนี้ก็ไปที่ปากถ้ำก่อน
ถ่ายตรงนี้ก่อนได้ไหม
ได้เลยครับได้เลย นี่ก็เป็นคณะที่มารอเพื่อที่จะลงตามคิวนะครับ ตอนนี้ถ้ามาวันเสาร์นะครับคิวอาจจะต้องเยอะเผื่อเวลานะครับสำหรับการเดินทาง ก็เป็นการเข้าชมภายในบริเวณถ้ำนะครับตามคิว number ที่ แจ้งโดยเจ้าหน้าที่ นี่ก็เตรียมลงด้านล่างแล้วครับ มากันแล้วครับ
โด1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test 1 2 3 4
พี่ไปโพสต์ลงหน่อยนะถ้ำนาคาก็มีคนหล่อนะ
ใช
5
ไม่ใช่มี่แต่นาคี
อันนั้นพี่โต้งของเรากำลังจะ
เจ้าหน้าที่เราก็หล่อเหมือนกัน
พี่ถ่ายรูปไปแล้วมีคนรอ
กับข้าวนะผมกับข้าว
โอ้ยมาแบบนี้มาแบบงง
นะครับห้ามดื่มน้ำหรืออาหารในถ้ำห้ามโรยแป้งนะผมห้ามขีดเขียนในถ้ำและห้ามนำหินขึ้นมาจากถ้ำก้อนไหนที่เราคิดว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับผมห้ามนำขึ้นมานะครับเดี๋ยวเจอเคสเมื่อวานนี้นะครับวิ่งหน้าตั้งมาเลยนะครับผมเพราะว่าลืมไอโฟนอีกรอบนึงด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดตำนานหรือประวัติของถ้ำนาคาให้ฟังนะครับผมตำนานหรือประวัติของถ้ำนาคานะครับก็คือมีราชาอือลือนะครับเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองรัตภานครแต่ก่อนบ้านเมืองของปู่ลือนะครับอยู่ที่แม่น้ำบึงของหลงนะครับผมแต่ก่อนเป็นบ้านเป็นเมือง ชื่อเมืองว่ารัตภานคร และทีนี้หลานชายของปู่ลือนะครับชื่อเจ้าชายฟ้ารุ่ง มาพบรักกับหญิงนะครับหญิงที่เป็นลูกนาค แล้วอยู่กินกันมานะครับผมหลายปีนะครับไม่มีทายาทสืบตระกูลประกอบกับธิดานาคนั้นล้มป่วยด้วยแล้วก็คือร่างกายเป็นนาคเหมือนเดิม ปู่ลือนะครับเลยไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับผมก็เลยขับไล่ออกจากเมือง เลยประกาศให้พญานาคราชนะครับผมมาเอาลูกสาวเพิ่นกลับคืนพญานาคราชก็ทราบข่าวก็ขึ้นมาเอาแล้วพญานาคราชเลยถามปู่ลือเพชรหินจินดาที่ลูกสาวเคยเอามาให้เจ้าชายฟ้ารุ่งนี่ขอคืนได้ไหมพวกที่เป็นของนาคนะครับผมขอคืนได้ไหมแต่ปู่ลือนะครับบอกว่าเอาคืนให้ไม่ได้เพราะว่าได้ไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นหมดแล้วคือเพิ่นไปขายสร้างบ้านสร้างเมืองเพิ่นหมดแล้วนะครับผม พญานาคราชเลยไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับเลยให้เวลาปู่ลืออยู่7 วัน ให้นำทรัพย์สินเหล่านั้นกลับมาคืนถ้านำกลับคืนมาให้ไม่ได้ จะยกทัพมาถล่มบ้านเมืองของปู่ลือนะครับก็เลยนำลูกสาวเพิ่นลงเมืองบาดาลนะครับแล้วก็รออยู่7 วันแต่ปู่ลือนะครับนำทรัพย์สินเหล่านั้นกลับคืนมาให้ไม่ได้ก็เลยได้ยกทัพนะผมมาถล่มบ้านเมืองของปู่ลือชาวบ้านก็ล้มตายเจ้าชายฟ้ารุ่งก็หายสาบสูญแล้วบ้านเมืองของปู่ลือก็ล่มหนองกลายเป็นหนองเป็นบึงคือบึงของหลงนะครับ แล้วนาคจับตัวปู่ลือไปอีกครั้งหนึ่งสาปปู่ลือให้เป็นนาคเก้าเศียรตัดหัวตัดหางโยนไปคนละทิศคนละทางในเมื่อปู่ลือจะพ้นคำสาปก็ในต่อเมื่อมีเมืองใหม่เกิดขึ้นเมืองใหม่ของเราก็คือบึงกาฬนะครับผมไม่รู้ว่าโดนสาปมากี่ร้อยกี่พันปีแล้วในเมื่อมีเมืองใหม่เกิดขึ้นเมืองเมืองนั้นได้9 ปีและปู่ลือจะพ้นคำสาปคือปีที่ผ่านมาปีเมื่อกี้นี้คือปีที่9ของบึงกาฬและถ้ำนาคาเรามาดังๆและบูมๆณตอนนี้นะครับผมตำนานหรือประวัติของถ้ำนาคานะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับผม ขอบคุณครับสำหรับเสียงตบมือดังปอแปะปอแปะนะครับโอ้
ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมสำหรับลงบริเวณด้านล่างถ้ำนาคานะครับ อีกสักครู่ตอนนี้จราจรติดขัด ก็รอกันสักหน่อยน่าจะดี
นาคาและนาคีมาตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งนะครับผม
เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมลงนะครับ
ถึงแม่น้ำศรีสงครามนะครับผม ถ้าเราขี่รถไปแถว
ก็นี่แหละครับ ช่องทางแห่งถ้ำนาคานะครับ นี่ก็เป็นแนวของลำตัวพญานาคนะครับ หน้าฝนนี่จะเขียวไปเลยนะครับ ตรงนี้สวยงามแล้วนะครับ งดงามสวยงาม หันมานะครับ ทุกท่านหันมา เข้าเมืองบาดาลพญานาคนะครับ ตรงจุดนี้ ก็ ถึงบริเวณถ้ำนาคาด้านในนะครับ
พี่ตรงนั้นจะเป็นมุมกระซิบพี่กระซิบเลยนะคะ
กระซิบหูไง
พี่หันหน้ามาโอเค ค่ะวันเสาร์ก่อนก็ได้แล้วเราก็มามุมนี้ตรงนั้น เดี๋ยวพี่วันเสาร์ก็ได้ไม่เป็นไรพี่ก็พระ
ขอได้ทุกอย่างครับ ขอได้ทุกอย่าง หัวใจนาคาก้อนนี้นะครับเริ่มเลยนะครับตรงนี้
ผมไป
พี่กระซิบยังคะพี่
หัวใจค่ะ
พี่กระซิบก่อน
น่าจะเป็นหัวใจนาคาขอเรื่องสุขภาพ
นี่ก็เป็นเส้นทางเข้าเมืองบางบท เส้นทางสู่เมืองบางบท ด้านในนะครับ
ไม่ เดี๋ยวส่งในกลุ่มอยู่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
หัวใจนาคานะครับ ส่วนนี้ เดี๋ยวก็มากระซิบ
ถ่ายแล้วค่ะของพี่เขาถ่ายแล้ว
นะครับ ก็ขอท่านนะครับ อยากได้อะไรก็ขอไปนะครับผม
เอากล้องเดียวเลยเดี๋ยวให้พี่เขาส่งให้ก็ได้เนาะ
มาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดซับแล้วครับทำเวลาด้วยนะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวจะมืดก่อน เดี๋ยวจะมืดก่อน
พี่ขาลงค่ะขาลง
ลงไปเอากระเป๋าค่ะ
จุดนี้ก็เป็นลายหินสวยนะครับ เกล็ด เป็นปุ่มเกล็ดพญานาคงดงามมากครับผม นี่แหละครับบ่อน้ำ
กล้องไหน พี่ หนูไม่มีกล้อง <laughs> พี่เอากล้องเพื่อน
มาจุดที่จะเดินทางสู่เจดีย์นะครับ ครับ พี่ดอกไม้ครับ ด้านบนเจดีย์อะไรนะครับ
เจดีย์หลวงปู่วังค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์หลวงปู่วังนะครับ ผม ก็ขึ้นไปกราบด้านบนนะครับ หลวงปู่วัง นะครับ วันนี้เวลาเราน้อยต้องกระชับนิดนึงนะครับ ครับ บรรยากาศยามเย็นก็กำลังดีครับไม่ร้อนนะครับ ตรงนี้เราก็เดิน ไปบริเวณเกตนะครับ เส้นทางสวยงามวิวทิวทัศน์นะครับข้างบนนี้ หาที่ไหนไม่ได้นะครับเมืองไทย ความสวยงามยังมีอยู่ ต่อไปก็เป็นทางลงหัวนาคาแล้วครับ เราก็จะไปกราบอีกหนึ่งที่นะครับที่สำคัญเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภนะครับ
ท่านหมดนะ
ครับผม ทางลงก็ดีครับตอนนี้มีเหล็กจับอย่างดี
ใช่ ถ้าไม่มีเหล็กจับจะจับอะไรอ่ะ
นี่ก็เป็นทางลงก็คือลงนะครับลงจนขาสั่นนะครับ นี่ครับเราก็จะถึงถ้ำปู่วังแล้วนะครับจุดไฮไลท์นะครับ แต่ก่อนเราก็มาปิกนิกกันตรงนี้แหละครับส่วนใหญ่
น้ำเราไปต่อคิวเลยนะพี่
ก็ถึงบริเวณ จุด อีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะรอลงไหว้ครับ เปิดทรัพย์เปิดดวงนะครับ จุดนี้นะครับเพื่อที่จะได้โชคได้ลาภ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียนนะครับ ที่เราเห็น ก็เตรียมเข้าอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ
ให้หนูเตรียมกล้องถ่ายให้ไหมคะมีใครไหม พี่หันหน้ามาหาหนู
มากเลยครับพี่โอเคได้เลยครับสวยงามรูปนี้
ค่ะเอาหันหน้าหาตากล้องภาพหนึ่ง โอเค
ครับ ท่านต่อไปเชิญเลยครับ
เรียงตามลำดับต่อไปเลยค่ะ
ครับมุมนี้
นั่นแหละพี่นั่ง
นั่งคุกเข่า
แล้วมาอยู่ข้างบน
หันหาท่านด้วยนะครับหันหาท่านด้วยหนึ่งภาพ ตากล้องด้านนี้ด้วย เสร็จแล้วมาเลยครับ
ระหว่างนี้ ขึ้น
พี่ไก่หญิงยืนได้ไหม หรือว่าต้องนั่ง
ครับ
ก็นั่งก็ได้ หรือว่ายืนก็ได้
ครับผม ครับ
พี่เกือบทับหนูแล้ว
ก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับที่ทุกท่านมาตรงนี้ต้องพลาดไม่ได้นะครับมุมนี้
สามกระเก็บแล้วบ่แม่นบ่ ลงอย่างเดียว
ลำตัวของท่านจะอยู่ด้านบนนะครับพี่เห็นไหม นี่ก็เป็นทางลงนะครับ เราก็ลงอย่างเดียวครับตอนนี้ คณะเราก็เดินแถวเรียงหนึ่งเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ อันนี้เป็นนักเรียนลูกเสือ เนตรนารี โอ้โหนะครับ เดินแถวตอนเรียงหนึ่ง สมกับเป็นทหารเลยครับ
จะไม่ไปด้วย
ครับ
ไม่ไปค่ะพี่รู้ทางแล้วไง
คล่องแล้วครับคล่องแล้ว
กลัวหลงอ่ะจะชวนไกด์ขึ้นมาด้วย
โอ้
ตรงนี้ก็ได้นะคะ
มีบันไดอย่างดีนะครับ แต่ก่อนนี่เชือก
ไปพี่ลงไปกับหนูไปเอารถตู้กันนะพี่แบกขึ้นมา
ตรงนี้เชือกนะครับ สมัยก่อนเชือกเลยครับตรงนี้
เชือกจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะใครจะไปก็ไปได้เลย
ครับผม มีบันไดอย่างดีแล้วพี่สบายกันมากเลยตอนนี้ นี่ก็เป็นทางลงครับ ถ้าไม่มีแสงก็จะชัดนะครับผมตรงนี้ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เสียน ของท่านทางลงครับ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่จำเป็นจะต้องระมัดระวังเพราะเป็นทางลงทางเดียวนะครับ บันไดแดงนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่อันตรายนะครับ หน้าฝนนี่ลื่นมาก
ลื่นมาก ไม่มีใครกล้ามานะ
นี่ก็เป็นทางขึ้นที่ทำบันไดให้เราเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ สะดวกสบายขึ้นเยอะครับผม ใช่ไหมครับ ง่ายขึ้นกว่าเดิมเลยเนาะตรงนี้ ตอนนี้ก็มาเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ถึงจุดนะครับ เราก็ขอขมาลาโทษในสิ่งที่เราทำลงไปสำหรับวันนี้ในการเดินทางขึ้นบน ภูลังกานะครับ มาถึงหินเต่านะครับ ตรงนี้จุดสุดท้ายที่เราลงแล้วครับผม ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงแล้วโอ้โหเก่งกันทุกท่านเลยครับ โอ้โหทุกคนยังหน้าตาสดชื่นแจ่มใสอยู่เลยนะครับ ทุกท่าน โอ้โห แข็งแรงทุกคน แข็งแรงทุกคน
กลับมาปลอดภัย ไม่เหนื่อยเลย อย่าลืมมากับทัวร์ทินกรนะคะ
เป็นภาคีเครือข่ายกู้ภัยบึงโขงหลง จุดนี้ ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวครับ ครับ ตอนนี้ภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
อะไรหยิบเลย
ลงมาแล้วก็เติมพลังกันด้วยอะไรบ้างครับ โอ้โห
แดงมะนาวโซดาค่ะแดง
ครับผม โอ้โหเป็นไงบ้างครับพี่ สนุกไหม
สุดยอดสุดยอด
ครับ
ต้องมาเองค่ะต้องมาเองจะบอกได้
ต้องมา ใช่ ไม่มาไม่ได้เลยนะครับ
มีทุกรูป